ค่ะ ตอนนี้เราก็สู้ชีวิตกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา6 ทุ่ม <laughs> พี่น้องคะนะคะ คือเรารอฝนหยุดตกไม่ได้นะคะ คือแบบพี่น้องมาถ่าตั้งแต่2 ทุ่มหรือว่า 20 นาฬิกานะคะเฮาก็ถ่ามาเรื่อยๆจนว่าตอนนี้เป็นเวลา 23:45 นาทีก็เลยตัดสินใจเล่นท่ามกลางสายฝนนะคะ ก็ประมาณนี้พี่น้องคะแคทมีกับยายของเขามานั่งในรถดีที่มันเป็นรถแวนรถครอบครัวนะคะ สามารถพับเบาะได้ ก็ทำอาณาจักรนะคะ อยู่หลังรถค่ะพี่น้องนะคะ ที่แต่งตัว เสื้อผ้าที่แต่งหน้านะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถเลย พับเบาะลง ก็พออยู่ได้นะคะ อันนี้ก็เตรียมโชว์วงค่ะแดนเซอร์ <laughs> นั่งตากฝนพี่น้องเห็นเม็ดฝนบ่คะตกลงย้วยย้วยบนรถนะคะ คือเม็ดฝนเม็ดใหญ่มากนะคะแล้วก็แสดงตากฝนกันไปเลยนะคะ ทั้งนักดนตรีแดนเซอร์นักร้องหมอลำสู้ชีวิตกันมากค่ะ สรุปคือได้โชว์วงประมาณ6 ทุ่มนะคะ โชว์วงนี่6 ทุ่มเลย นี่ก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็พร้อมขึ้นเวทีแล้วค่ะ สู้ชีวิตกันหน่อยผมเฮ็ดทรงอื่นบ่ได้นอกจากทรงมัดจุกนะคะ เพราะว่ามันเปียกน้ำเราจะไปสู้ฝนด้วยกันจ้า จะเอตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่บนรถนะคะกำลังจะขึ้นเวทีนะจ๊ะนะจ๊ะ กะ จอดไกลเวทีที่สุดพี่น้องค่ะ เปิดดากรถแบบให้ขึ้นรถง่าย ๆนะคะ ทุลักทุเลบอกเลยว่างานนี้ลำบากมากลำบากจริงๆ เพราะว่าหนึ่งเฮาตั้งใจมาแล้วเฮาก็ต้องเล่น ตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจเล่นเฮาก็ต้องเล่นให้ได้มันสิแล้วยามใดเฮาก็ต้องแล้วให้เล่นให้ได้ แล้วก็มื้ออื่นเฮาก็มีงานจ่อพร้อมนะคะพรุ่งนี้เป็นนาริตะไลฟ์รอบที่52ด้วย นะคะ ไม่รู้จะได้นอนกันหรือเปล่านะคะ กะสู้เต็มที่พี่น้องขณะนี้เป็นเวลาเกือบจะ6 ทุ่มแล้วนะคะ ถ้าไล่จริงๆก็คงจะประมาณเกือบตี 5หรือว่าตี 4ตี 5ส่วนสิเก็บของแล้วก็โมงหนึ่ง2 โมงหอดบ้าน3 โมงก็นอน2 ชั่วโมงอาจจะต้องซ้อมตื่นมาซ้อมอีกเที่ยงนะคะ ก็ยังไม่อันนั้นเลยแต่ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ แต่จะดันเล่นให้ได้ อาจารย์นักดนตรีเสี่ยงมากๆ อาจารย์เมื่อมีอาจารย์นักดนตรีแม้กระทั่ง คือผู้ที่เสี่ยงมันผู้ที่จับเครื่องดนตรีเครื่องกระแสไฟนะคะ แม้กระทั่งแดนเซอร์หางเครื่องหมอลำกับกระเสี่ยงร่องลงมานะคะ ก็เสี่ยงชีวิตกันหมดวันนี้นะคะ ก็สู้เต็มที่ทำเต็มที่ค่ะอย่าฟาวได้อย่าฟาวปล่อยกันได้พี่น้องเด้อ นะคะ จ๊ะเอ๋พี่น้องค่ะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาจะตี 5แล้วจ้านะคะ บ้านแคทมี่อยู่ห่างประมาณ 17 โล 16-17 โลนะคะ มาฮอดบ้านแล้ว เปียกหมอนยอดผมข่อย ผมข่อยตั้งขึ้นได้ปกติ แต่ว่ามันถืกฝน โอ้ย นะคะ สู้ชีวิตกันอีหลีนะคะ ขอบพระคุณด้วยสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ นะคะ แฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจพวกเรานะคะ บ่ว่าสิเป็นอยู่หน้าเวที หรือว่าอยู่ทางนาริตะไลฟ์รอบที่ 52 นะคะ กะนี่แหละพี่น้อง ก็สิฮอดบ้านตี 5 6 โมง โมงหนึ่งก็สิได้นอนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงก็ต้องตื่นขึ้นมาซ้อมอีกนะคะ เพื่อผลงานนะคะ เฮาพักผ่อนน้อย แล้วก็เฮ็ดงานหนัก แล้วก็พักผ่อนน้อย แล้วก็เวลาไปงานข้างนอกจั่งซี้ มันก็ส่วนมากมันจะไม่เป็น เวลามันจะไม่เป็นไปตามความคาดหมาย บ่เป็นไปตามบล็อกนะพี่น้องนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้ทีมงานน่ะเมื่อยขึ้นอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็สู้เต็มที่นะคะ ตราบใดที่แฟนคลับยังมีอยู่นะคะ คือจั่งแม่แพรวบอกอะ เห็นอยู่ในเฟซนางอะ โพสต์ เล่นเพื่อหยัง เล่นเอาหยัง เล่นทำไมนะคะ โชว์วง 6 ทุ่มนี่เล่นทำไม ก็คือกะแฟนคลับบางคนบางท่านเพิ่นก็มาถ่าเบิ่งนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋ว ตากแดดตากฝนตากลมมา เสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่มมา เพื่อสิมาถ่าเบิ่งเฮา ตากฝนมา เฮาก็ต้องเล่น แม่นมี 10 คนเฮาก็ต้องเล่นนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่อยู่ในไลฟ์สดที่อยู่ในกลุ่มปิดก็ยังรอให้กำลังใจเราอยู่ เพราะฉะนั้นเฮาสิเสียงานเดียวบ่ได้พี่น้องนะคะ เฮาจะยกงานเสียงานเดียวบ่ได้ แล้วชื่อเสียงเฮามันจะเสียบ่ได้ ก็คือทีมงานทุกคนใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ จั่งฝ่าฟันผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ ก็รู้สึกว่าเปียกปอนแหน่ แล้วก็รู้สึกว่าสิเป็นดำเมือบๆ แหน่พี่น้องนะคะ ล่าสุดก็พากันเสียงหายหลายคนนะคะ ตอนเต้ยลาเนาะ กะไม่เป็นไรค่ะ สู้เต็มที่นะคะ มื้ออื่นกะเดี๋ยวเที่ยงบ่ายโมงก็สิไปเข้าไปซ้อมที่บ้านพักนะคะ เจอกันกับพวกเราในแต่ไลฟ์รอบที่ 52 นะคะ รับเชิญพี่หญิงลี ศรีชุมพลนะคะ วันนี้นี่แหละ บ่เป็นมื้ออื่นเด้ คือมื้อนี้มันตี 5 แล้วนะคะ กะเจอกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อน ล้างหน้า บ่อาบน้ำดอกเมื่อย ล้างเท้า ล้างตีน ล้างหน้า แปรงฟัน แล้วก็สินอนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่คือข้าวปุ้นซาว อำเภอพนมไพร เอกลักษณ์ของอำเภอพนมไพรนะคะ เครื่องปรุงน้ำซาว มีให้เบิดซุอย่างซุแนวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวพนมไพรนะคะ นี่พี่น้องคะ ก็จะมีน้ำยามาให้แบบนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินข้าวปุ้นนี่แหละ เป็นคำขวัญของอำเภอพนมไพรนะคะ มีเครื่องปรุงนะคะ มีพริกผงน้ำตาล ผงชูรสใส่เอาเองมักหลายแซ่บหลายแซ่บนัวแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลา อันนี้แค่มีสั่งตำปลามานะคะ อันนี้คือเส้นสดบีบใหม่ๆแล้วนะคะ บีบเมื่อกี้แล้วก็เอาขึ้นมาให้เลยนะคะ แบบโบราณโบราณจริงๆจ๊ะเอ๋เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ เป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะคะ เราก็จะกินข้าวแล้วเราก็จะอาบน้ำแล้วเราก็สิเข้าบ้านพักนะคะ เดินทางกว่า100กิโลถึงบ้านพักแพรวๆเนาะนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วบ่เป็นตื่นเช้าดอก นอนเช้าแล้วก็ตื่นสวย งงนะคะเราก็มาร้านข้าวปุ้นซาวนะคะ เป็นร้านประจำของแคทมี่เป็นน้ำยา สังเกตว่าน้ำยาเขาจะเป็นสีแดงนะพี่น้องนะคะ น้ำยาจะเป็นสีแดงๆนะคะ นะคะกะเป็นคำขวัญของอำเภอพนมไพรรสเด็ดข้าวปุ้นซาวหาดทรายขาวมากปลาชีนะคะกะมีเครื่องปรุงให้นำใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ มีฮอดผงชูรสให้นะคะ ใส่เอาอีกนะคะถูกใจไผมันก็เดี๋ยวกินข้าวปุ้นซาวกันก่อนนะคะนี่ปกติก็ใส่มือนะคะแต่ว่าย้านพี่น้องขี้เดียจก็เลยใส่ตะเกียบ อุ๊ยลืมบอกไปว่าฉันชอบเส้นน้อยๆปุ่นซาวมันต้องซาวมือ มันจะเลิศปรุงนะคะ เผ็ดๆไปเลยจิน้ำตาลหน่อยหนึ่งโอ๊ยเดี๋ยวค่ะใส่เลยผงชูรสอย่าให้ว่าอย่าให้เว้าใส่ไปเลยแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ อร่อยแท้แน่นอน บอกเลยแล้วก็มาใส่น้ำข้าวปุ้นกันข้อยมักมักเลยพี่น้องมักมักกะใช่กับใบมะกรูดปลาเพิ่นยังเป็นตอนเป็นตอนอยู่เด้อเธอโอเคแซ่บกินกันแล้วนะมันเลิศที่สุด มาไม่ทันจะอม หรือว่าผักขา กินคู่กันกับผักลวกนะคะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็มาเด้อ บรรยากาศแบบเก่าๆ